สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอย สูตรแยกน้อยจ้า สามน้อย มีน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็ตามด้วยน้อย วี ไอ พี เนาะแนวทางวัน ที่ยี่สิบ เดือนสิบเอ็ดจ้าพฤศจิกาสองห้าหกแปดจ้า สำหรับแนวทางคนที่สิบเก้า น้อยพิเศษแนวทางไฮเด่น สองกับหก ผลน้อยพิเศษจะเจ็ดเก้าศูนย์แปดสอง บนพาดไปจะล่างมาแปดสอง แปดสองเข่าเด่นสองจะจับคู่พาดไปถึงสองหกมาแปดสองเนาะโอ้โหสองตัวล่างจ้ะ สำหรับน้อยรอบปกติจะเด่น ศูนย์กับเก้า ผลน้อยปกติศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสาม แปดสามละล่างนี่พลาดไปเนาะมีเก้าสามมาแปดสามสำหรับบนศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ของเฮาอยู่ทางหลักร้อยละค่ะหลักหน่วยจะจับคู่พลาดไปอีกจะหนังเหนียวแท้ เด่นศูนย์ของเฮามาจ้ะสำหรับปกติ น้อย วี ไอ พี รอบสุดท้ายเด่นสามกับห้า ผล วี พี เก้าเก้าห้าเก้าหกเก้าบนเก้าล่างหลักหน่วยหลักสิบหลักโอ้โหสำหรับเก้าเนาะอ่าเก้าห้าน้อย วี ไอ พี รอบสุดท้ายแนวทางของเฮาเข่าตูจอจ้ะได้หาเก้าเน้นผิดตัว เด่นหามาจ้ะสำหรับแยกน้อยของเฮาถือว่าเด่นเดินดีเนาะมาทบมาครบทุกน้อยเลย แต่จอบ่ได้เนาะหนังเหนียวดี จอได้น้อยสุดท้ายเก้าหาจ้า อ่ะโอเคสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้น้อยพิเศษแนวทางให้เด่นสามกับเก้า จับคู่เด่นสาม ห้า สามเจ็ดสามแปด สำหรับเด่นเก้าของเฮาจ้ะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามเก้าสี่ สำหรับน้อยรอบปกติเด่นสี่กับเจ็ดจ้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดห้า หน่วยรอบ วี ไอ พี จะเด่นหากับ แปด สำหรับเด่นแปด วี พี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่จ้า สำหรับแนวทางมื้อนี้ตัวเน้น วี พี จะเน้น แปดหนึ่ง แปดสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด รอบปกติ เจ็ดแปด เจ็ดห้า เด่นสี่ปกติ สี่เจ็ด สี่เก้า รอบแรกจ้ะ เก้าสอง เก้าสี่ สำหรับเด่นสามพิเศษ สามหก ตามด้วยสามเจ็ด อ่ามื้อนี้คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มโตเน้นโตเจาะถูกน้อยละกันเนาะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจะมีตัวมักคอยตามจะบ่มีตัวมักสามารถปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็ มีหลุดจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่ง ไว้จะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า